Anyone โอ้ยังไม่โหลดเนาะ สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้เรามาอยู่กับ ช่องอะไรไม่รู้นะ <laughs> คือเราจะมาดูตัวละครที่เราแต่งขึ้นนะ นี่เลยตัวแรกคือตัวนี้เลยนะคะ ตัวละครคือตัวละครของเราเล่นเนาะ จะเป็นอันนั้นพวกการเดียนใช่ไหม เออ ชื่ออะไรก็ไม่รู้เนาะชุดเนี่ย แล้วก็พังหลังนะ แล้วก็ตอนนี้ ตัวนี้เป็นผู้ชายเนาะ เราจะทำตัวผู้หญิงตัวหนึ่งผู้ชายตัวหนึ่ง มันก็เลยเป็นแบบนี้ค่ะ โอเค นี้ดูดีว่ะ โอเค แค่นี้เนาะ แล้วก็พวกตัวหาได้ง่ายๆเลย แค่กดไปที่เป็นแขนแขนเนี่ยเนาะ มันจะออกมาแล้ว เลือกตามใจเลยเนาะ โอเค แล้วก็ ตัวนี้ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ กดไปที่ตัวแขนเสื้อเนี่ย ขอก็หรือว่าอะไรเนี่ย ก็จะได้แล้วเนาะ โอเคตัวต่อไปตัวนี้เราสวยสุดแล้วสำหรับเรานะ เหมือนกันแล้วค่ะ แค่เลื่อนๆไปก็เห็นจะเห็นเนาะ แต่ว่าเราชอบตัวที่เราแต่งมันสวย ตัวนี้แหละสาวตัวนี้แหละสวยโอเคแค่นี้ค่ะ